สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ด้วยนะคะทุกคน
คุณปูบอกว่า คุณปูบอกว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ลืมใส่นี่ลืมใส่อันนี้
เออมะละกอ
แต่ว่าที่เขาทำโปรมาสามกล่องเพราะว่าราคามันก็จะคุ้มกว่าหนึ่งกล่องนะคะ ที่เขาทำมาหนึ่งกล่องก็จะคุ้มกว่าเอ้ยสามกล่องคุ้มกว่าหนึ่งกล่องนะคะ ราคาไม่ถึงสามร้อยค่ะ
อาร์ตทอยได้ทุกออเดอร์นะคะเพื่อน
สุดยอด
ขออะไรคะ ไอ้นั่นไปไหนแล้วที่คีบอ่ะ
แก้เผ็ด แก้เผ็ดใครทำอะไร
ลูกค้าอยากได้กินนะคะแม่
ให้รู้เลยว่าแก้เผ็ด
ตีนไก่เลย
อุ้ยหนู
อร่อยจริง
น่ากินอยู่นะ
เออ
เผ็ดอะไรนะ
ตำ
โอ้โห
กินปลาหมึกพี่นนท์
กินกันไม่หยุดไม่ได้กินเลย
ชิมไหม
แล้วจริงนี่ขนาดแก้วยังไม่ได้พูดเลย
โปรดีขนาดนี้ไม่กดไม่ได้แล้ว
ไม่เคยมีโปรแบบนี้มาก่อนเหมือนได้ของ
เจง
ของฟรี
โคซีโร่ไหม
ซื้อหนึ่งจุ่มนะคะตะกร้าที่หนึ่งนะ อันนี้นะคะสุดยอดรับอันนี้ไปเลยหนึ่งจุ่ม แล้วก็อันนี้หนึ่งกล่องนะ แต่ว่าตะกร้าที่หนึ่งตะกร้าที่หนึ่ง
จานจานให้พี่ จุ่มหน่อย
พี่จุ๋มย้ำให้หน่อยว่าได้ทุกออเดอร์เลยค่ะ
โอ้ยเพราะใส่เส้นเราน่า
อาร์ตทอยได้ทุกออเดอร์เลย
อาร์ตทอยได้ทุกออเดอร์นะคะ
อุ้ยขอกินด้วยได้ไหมแต่เราสบาย
ใช่ค่ะ
อร่อยมาก
ไม่ว่าจะซื้อกี่กล่องกี่สีกี่รสนะคะ
เก็บเก็บไปทางได้จุ่มได้ไหมคะ
รูระบาย
เก็บไปทางได้จุ่ม
เขาเอากำไรจากที่ไหน
ไม่ได้จุ่มนะคะเก็บไปทาง
อันนี้กินได้อยู่ค่ะอยู่ข้างบนคะ
สาหร่ายยี่ห้อคุณภาการมันตกกระป๋องทำตัว
ไม่ได้เปิดมะขามไหม
ไม่มีอะไรกินทิ้งเลย
คุณไม่ตำมะขามไม่ปูใช่ปะ
เอามา
เดี๋ยวเอาน้ำมันออกก่อนอร่อยนะ
เดี๋ยวพี่หมู
พี่จุ๋มพี่หมูนี่
พี่บุ๋ม
พี่หมู
คุณบุ๋มตำพริกแล้วก็ตำมะขามก่อนนะคะ
กลิ่นดี
ใส่ได้เลยอ่ะ
โกหกหลอกลวง
ของโคตรอร่อย
พี่จูนเอาไหมคะ